ร้อนมากครับ วันนี้ก็อีกเคสหนึ่งนะครับ ลูกค้านำรถ Toyota Wish เข้ามาให้เราตรวจสอบนะครับ อาการแอร์ไม่เย็นนะครับ ตอนนี้ก็หน้าร้อนแล้วด้วย พบว่าตู้แอร์ด้านในรั่ว เราได้ทำการรื้อเพื่อจะเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ รื้อหน่อยเดียวครับ นี่ครับ
รื้อหน่อยเดียวเอง
รื้อหน่อยเดียวครับ <laughs> เราไล่ทีละจุดครับ เราไม่เปลี่ยนยกชุด ก็คืออัดดูว่าตรงไหนรั่ว ถ้าตรงไหนรั่วเราถึงเปลี่ยน อันไหนที่ไม่รั่วเราก็ทำการล้างก็ใช้งานต่อได้ครับ เราค่อยๆไล่ไปครับ แล้วก็เจอว่ามันรั่วที่ตู้ครับ แต่นี่คือแน่ใจแล้วครับว่าเป็นที่ตู้เพราะเราอัดดู เราก็ทำการเปลี่ยนตู้ประมาณ 2 วันครับ อันนี้ก็ประกอบทุกอย่างนะครับกำลังใส่แผงคอยล์ร้อนแล้วก็คอมแอร์แล้วก็เหลืออัดดูว่ามีที่รั่วที่อื่นไหม ถ้าไม่มีพรุ่งนี้ก็แว็กเติมน้ำยาแค่นั้นเสร็จ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับแอร์เย็นเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเอาไปลองวิ่งครับ แล้วก็ส่งลูกค้าได้ ไม่ว่าจะแอร์เสียแอร์พังนะครับ หรือว่าแอร์ไม่เย็นไม่มีลมออกทั้งระบบแอร์นะครับ เข้ามาได้เลยครับที่วัชรพลออโต้ยินดีให้บริการครับ